And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All that left to do is run. You'll be the prince and I'll be the princess. It's a love story, baby, just say yes.
มีเด็กที่โชคดีแบบนี้อยู่ในโลก ซึ่งของเสียที่เธอขับถ่ายออกมา สามารถประมูลได้ในราคาที่สูง เธอมีรูปร่างหน้าตาราวกับนางฟ้า และมีผิวสีขาวเหมือนตุ๊กตาที่งดงามและละเอียดอ่อน เธอใช้ชีวิตดุจเจ้าหญิง และถูกสื่อเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่กลับชาติมาเกิดได้ดีที่สุด ในวันที่ 6 กันยายน ปี 2006 เธอได้ขึ้นปกนิตยสาร วานิตี้ แฟร์ เธอได้รับความนิยมทุกครั้งที่ปรากฏตัว และเธอยังได้รับความสนใจมากกว่าดาราภาพยนตร์และโทรทัศน์หลายคนเสียอีก ซึ่งเธอได้รับการขนานนามจากฟอบส์ว่าเป็นหนึ่งใน10ลูกดาราที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก เธอเป็นลูกค้าที่อายุน้อยที่สุดของแบรนด์แฟชั่นมากมาย และเธอได้รับการโหวตให้เป็น Best Dressed Star Baby ในปี 2007 โดยนิตยสาร People และเธอคนนี้เป็นใครกัน ซึ่งเธอก็คือซูรีครูซผู้เป็นลูกดาราที่ฮอตมากที่สุดในยุโรป ซูรีเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยในสหรัฐอเมริกาในปี 2006 ซึ่งพ่อของเธอก็คือทอมครูซ พระเอกของเรื่อง Mission Impossible ทอมครูซเป็นหนึ่งในนักแสดงที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา เกิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 1962 ณ เมืองนิวยอร์กของประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเป็นนักแสดงและโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ชาวอเมริกันที่ไม่เพียงแต่หล่อเหลา แต่ยังร่ำรวยมากอีกด้วย และมีรายงานว่าค่าจ้างสำหรับการถ่ายภาพยนตร์และค่าพรีเซนเตอร์โฆษณาของเขานั้นเกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และในตอนที่วัยรุ่นเขายังเป็นที่หลงใหลของสาวๆมากมายในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ส่วนแม่ของซูรีนั้นเป็นซุปเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดซึ่งเคยรับบทเป็นราเชลแฟนสาวของแบทแมน แม่ของซูรีนั้นทั้งเซ็กซี่และดูดี และซูรีก็ได้รับสืบทอดยีนอันยอดเยี่ยมของพ่อแม่ของเธอมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่ซูรีเกิดมาก็มีแฟนๆและนักข่าวนับไม่ถ้วนที่ต้องการจะสำรวจรูปร่างหน้าตาของเธอ จนกระทั่งได้เห็นเธอ ชาวเน็ตต่างก็หลงใหลในทันที ซูรีจะถูกห้อมล้อมไปด้วยแฟนๆจำนวนมากทุกครั้งที่เธอออกไปข้างนอก และความนิยมของเธอก็สูงกว่าดาราหลายคนเสียด้วยซ้ำ ซูรียังถูกสื่อกล่าวถึงมากกว่าลูกสาวของแบ็คแฮมอีกด้วย และสื่อได้ทำข่าวเกี่ยวกับซูรีมากถึง 1,300 หน้า ในขณะเดียวกัน ซูรียังได้รับการจัดอันดับโดยฟอบให้เป็นลูกดาราที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ซึ่งอิทธิพลนี้แม้แต่เจ้าหญิงเชอร์ล็อกแห่งราชวงศ์อังกฤษก็ยังไม่สามารถมีได้ เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนั้นเป็นเพียงส่วนเล็กๆของซูรีที่ได้รับความนิยมเพียงเท่านั้น แต่เรื่องค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเธอต่างหากที่น่าทึ่งมากยิ่งกว่า ทอมครูซใช้เงินจำนวนมากสำหรับการเลี้ยงดูซูรี ซูรีอาศัยอยู่ในวิลล่าที่ฮาวายที่มีมูลค่าถึง 8 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ค่าเล่าเรียนของซูรีต่อปีการศึกษานั้นสูงถึง 40,000 ดอลลาร์ อีกทั้งห้องเสื้อที่มีราคารวมมากกว่า 350,000 ดอลลาร์ และเป็นห้องเสื้อที่เต็มไปด้วยแบรนด์เนมราคาแพง ไม่นานหลังจากที่ซูรีเกิด แดเนียลประติมากรชาวนิวยอร์กก็ได้ไปเยี่ยมทอมครูซ เดิมทีคิดว่าจุดประสงค์ของดาเนียลในการมาเยี่ยมครั้งนี้เป็นเพียงการได้เห็นซูรี แต่ดาเนียลได้ขอร้องอย่างอุกอาจว่าเขาต้องการสร้างประติมากรรมของเสียที่ขับถ่ายออกมาครั้งแรกของซูรี แม้ว่านี่จะฟังดูไร้สาระ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าชื่อเสียงของซูรีเติบโตขึ้น ประติมากรรมที่น่าขยะแขยงนี้ก็ถูกประมูลในราคา 30,000 ดอลลาร์ เมื่อก่อนเคยได้ยินแค่ว่าสามารถทำเงินได้จากการเก็บผมคนดัง แต่การขายของเสียที่ขับถ่ายออกมานั้นไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วทำไมของเสียของซูรีถึงได้มีราคาแพงล่ะ นี่เป็นเพราะว่าไม่ว่าอะไรที่มาจากซูรีนั้นสามารถลงทุนให้เป็นของที่มีราคาที่สูงมาก ไม่ว่าซูรีจะใส่เสื้อผ้าชุดไหน ขอแค่เปิดเผยต่อสาธารณชน เสื้อผ้าเหล่านี้ก็จะถูกขายหมด และต่อให้เป็นของแบรนด์ที่มีราคาแพง แต่ก็ไม่สามารถหยุดความอยากได้ของแฟนๆได้เลย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ซูรีนั้นถูกนิตยสารชื่อดังของอเมริกาโหวตให้เป็นลูกดาราที่สามารถแต่งตัวได้ดีที่สุดอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ชีวิตของซูรีไม่ได้มีความสุขนัก ภายใต้รูปลักษณ์ที่สดใสก็มีปัญหามากมาย ซึ่งนี่เป็นความเจ็บปวดในใจของลูกดาราหลายๆคน มีวันหนึ่งในปี 2012 ซูรีพร้อมด้วยพ่อแม่ของเธอได้เข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำในสังคมชนชั้นสูง หลังจากที่ซูรีได้ลงจากรถมาในวันนั้น เหล่าแฟนๆก็ได้ปิดกั้นถนนและส่งเสียงดังมาก ซูรีจึงเมินเฉยต่อความตื่นเต้นของแฟนๆ และตรงไปยังงานเลี้ยงเลย แต่ในเวลานั้นแฟนคลับชายที่ถูกเมินเฉยกลับด่าและดูถูกซูรีในที่สาธารณะ ปรากฏว่าแฟนคลับชายคนนั้นพยายามเข้าใกล้ซูรีเพื่อต้องการลายเซ็นของเธอ แต่เพียงเพราะว่าเธอไม่สนใจเขา เขาจึงพูดบางอย่างที่ไม่เหมาะสมออกมา และชายคนนั้นก็เป็นเพียงเทรดเดอร์ที่สนใจเพียงแค่การรวบรวมลายเซ็นของคนดังเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่แฟนคลับตัวจริงเลย และนี่ก็เป็นความเจ็บปวดของซูรีในฐานะลูกดารา เธอจะต้องแบกรับคำพูดวิพากษ์วิจารณ์ของสาธารณชนในทุกๆรูปแบบ ไม่เพียงแค่นั้น ลูกดารายังมีข้อเสียมากมายที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย และปกติเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป และทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาจะต้องถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน โดยไม่มีความเป็นส่วนตัวใดๆเลย บ่ายวันหนึ่ง ซูรีและเคที่แม่ของเธอ ได้จูงสุนัขของพวกเขาไปเดินเล่นด้วยกันในสวนสาธารณะนิวยอร์ก และแต่งตัวเรียบง่ายจนไม่สามารถมองถึงความเป็นดาราได้เลย เคที่ได้ม้วนผมยาวของเธอไว้บนศีรษะ พร้อมกับแว่นกันแดดที่อยู่บนจมูกที่โด่งของเธอ อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอเห็นใครบางคนถ่ายรูป เคที่ก็ได้คว่ำปากของเธอลง และดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ส่วนชุดของซูรีก็เป็นชุดที่ชิลกว่าแม่ของเธอมาก ผมของเธอถูกแบ่งออกเป็นผมเปียสองเส้น ซึ่งผมหลายเส้นก็ไม่ได้ถักให้ติดด้วยกัน ทำให้ดูยุ่งเหยิงเล็กน้อย และถูกชาวเน็ตกล่าวหาว่าเธอนั้นไม่ได้สนใจภาพลักษณ์ของตัวเองเลย ลูกดาราอย่างซูรี พวกเธอมักจะปรากฏตัวในที่สาธารณะ และพวกเธอจะต้องใส่ใจกับคำพูดและการกระทำของตัวเอง เพราะจะมีผู้คนที่คอยตัดต่อภาพของพวกเธออยู่ตลอดเวลา เมื่อซูรีปรากฏตัวที่โรงเรียนทุกวัน เพื่อนร่วมชั้นของเธอจะแยกตัวห่างจากเธอ ซึ่งทำให้ซูรีรู้สึกไม่ดี และรู้สึกแตกต่าง เหมือนกับเจ้าชายชาร์ลแห่งสหราชอาณาจักร ผู้ซึ่งเคยได้รับความทุกข์ทรมานจากความรุนแรงในโรงเรียนมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากสำหรับเด็ก ในปี 2006 เคที่ที่แต่งงานกับทอมครูซมาเป็นเวลา 6 ปี หลังจากได้ให้กำเนิดซูรี และในปี 2012 เคที่และทอมครูซก็ได้หย่าร้างกันอย่างเป็นทางการ มีรายงานว่าข้อตกลงการหย่าร้างของเคที่กับทอมครูซคือภายในเวลา 5 ปีหลังจากการหย่า ห้ามทอมครูซออกเดทในที่สาธารณะ และเคที่ก็ยังได้รับสิทธิ์เลี้ยงดูลูกสาวของเธออีกด้วย วันนี้เจ้าหญิงน้อยซูรีโตขึ้นและเข้ากันได้ดีกับเคที่แม่ของเธอมาก ซึ่งดูมีความสุขมาก และมักจะมีสื่อถ่ายภาพแม่และลูกสาวที่อยู่ในเฟรมเดียวกันเสมอ ภาพของคนสองคนที่อยู่ในเฟรมเดียวกันนั้นทำให้ผู้คนไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นแม่และใครเป็นลูกสาว เพราะซูรีที่เป็นวัยรุ่นนั้นมีความสูงที่กำลังจะสูงกว่าแม่แล้ว เคที่และซูรีมักจะใส่เสื้อผ้าสบายๆตามใจตัวเองทุกครั้งที่อยู่ในเฟรมเดียวกัน โดยทั่วไปจะเป็นเสื้อยืดกับกางเกง ซูรียังมีเสื้อถักที่ประดับด้วยลูกไม้ตรงแขน มีสไตล์การถักแนวนอน ซึ่งเป็นการช่วยเพิ่มความทันสมัยของเสื้อผ้า และสื่อถึงความบริสุทธิ์และความเป็นเด็กของเด็กผู้หญิงตัวน้อยได้ดีที่สุด สไตล์การแต่งตัวของซูรีในวัย 14 ปี ยังคงความเป็นเด็กผู้หญิงเอาไว้ และเมื่อเธออยู่กับเพื่อนๆ ก็ทำให้ความรู้สึกเหล่านี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซูรีสวมชุดสบายๆที่ไม่มีรูปร่างเว้าและไม่มีความเป็นผู้ใหญ่มากเกินไป เมื่ออยู่กับเพื่อนสองคนที่สวมชุดโทนสีชมพู จึงทำให้ภาพสาวหวานและความน่ารักของเธอนั้นน่าจดจำมาก สัดส่วนร่างกายของซูรีนั้นไม่ได้บางอย่างที่เห็น แต่จะเป็นรูปร่างที่อวบอิ่ม ดังนั้นเมื่อเธอสวมเกาะอกสีแดงกุหลาบ มันจึงดูเซ็กซี่มาก อีกทั้งยังมีความน่ารักของวัยรุ่นและมีความเป็นเด็กที่ผู้ใหญ่ไม่มี ชุดของซูรีจะให้ความรู้สึกอ่อนเยาว์แก่ผู้คนเสมอ และถึงแม้ว่าแม่เคที่และพ่อทอมครูซจะหย่าร้างกันไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความรักของพวกเขาที่มีให้กับซูรีเลย ต่อมาเคที่แม่ของเธอก็เริ่มมีความสัมพันธ์ใหม่ เคที่และแฟนใหม่ของเธอมักจะแสดงความรักต่อสื่อ และในฐานะของแม่เคที่นั้นแตกต่างจากลูกสาวของเธออย่างสิ้นเชิง ตอนที่เธออยู่กับลูกสาว เธอเป็นแม่ที่เข้มแข็งมาก และเมื่อเธออยู่กับแฟนหนุ่มที่สูงและดูแข็งแรง เคที่ก็เหมือนเด็กผู้หญิงตัวน้อยที่กำลังมีความรัก พ่อแม่ของซูรียังคงมีบทบาทในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์ และไม่รู้ว่าซูรีนั้นวางแผนในอนาคตไว้อย่างไร และเธอต้องการที่จะทำงานในวงการบันเทิงเหมือนกับพ่อแม่ของเธอหรือไม่ ตอนนี้ซูรีอายุได้ 15 ปี ถึงแม้จะขาดความรักจากพ่อ แต่ภายใต้การดูแลของแม่ของเธอนั้น เธอก็ยังคงเติบโตมาได้อย่างดี และดูเหมือนซูรีจะคุ้นเคยกับการอยู่กับเคที่แม่ของเธอไปแล้ว แม่ได้ดูแลซูรีเป็นอย่างดี และเธอก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจแต่อย่างใด ตอนนี้ซูรีได้เข้าสู่วัยรุ่นแล้ว และเธอก็ดูดีไม่ต่างจากเคที่แม่ของเธอตอนเป็นวัยรุ่นเลย จากซูรีที่เคยเป็นสาวน้อยขี้อาย ก็ได้เติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่นสาวสวย เธอเปรียบเสมือนไข่มุกที่ยิ่งโตเท่าไหร่ก็ยิ่งมีเสน่ห์มากขึ้นเท่านั้น ตลอดชีวิตที่มีความสุขของซูรี หลายคนอาจจะรู้สึกอิจฉาชีวิตของเธอ อิจฉาความสมบูรณ์แบบที่มีมาตั้งแต่กำเนิดของเธอ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เธอก็ยังมีความทุกข์และเศร้าใจของตัวเองอยู่ แต่เธอแค่ไม่ได้บอกพวกเรา แต่พวกเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ดังนั้นฉันหวังว่าทุกคนจะสามารถเข้าใจและเห็นอกเห็นใจบุคคลสาธารณะเหล่านี้ อย่าไปเรียกร้องพวกเขามากเกินไป และที่สำคัญก็อย่าใช้ความรุนแรงบนโลกออนไลน์ เพราะชีวิตของทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่าย และอย่าไปบังคับคนอื่นในสิ่งที่ตัวเองนั้นทำไม่ได้ หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ หากว่ามีตรงไหนที่บกพร่องไป ก็เขียนส่งมาได้เลยนะคะ ทางเราจะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ